อันนี้น้องเอ้ยให้เจ้านี่ใจดีจังน้ำสางใสงามงามคือน้ำหมอกบ่อสะเดอให้ใจดีจังน้ำกว้างให้ใจกว้างจังน้ำของสะเดอลา คนส่งน้องให้ใจดีสมเสื่อนสะเดอ คันว่าพิษก็ได้พิษแล้วก็ขอยอมยังโทษโพดก็ได้โพดแล้วก็ยอมไม่คู่แนวคันว่าโทษบ่สมพ่อขาเพิ่นบ่ฟันขาใส่บ่แม่นโทษหลักสร้างบ่จำน้องใส่ตารางน้องเดลา คันว่าเคียงบางน้องให้เบาเบยแก้งสว่างสะเดอนางเอ้ยเฮามาสาสวยล่างในตามทางให้ลวงไหล เต็มเราไปเต็มใจนางเราไปดีไปลาดีใจน้องนางงามเนี่ยอ่อนๆไปหนอนางเอ้ยเสียทอนไทยเจ้าใจกว้างดังเดิมบ่หนอ บ่คิดบ่เคียงเต้าบ้านเนี่ย
บ่เศร้าแล้ว
ใจดีใจงามจ้ะ
บ่เกิดแค่หรอกคือสิเห็นได้ใหญ่พี่เห็นล่ะ
เออให้ซะ
ยังอยากออกโรงพยาบาลจากให้พี่พี่ยิ่งไปหามือหาเว้นไหนมัน
เออไอ้เศร้าซะเด้อมันหังเป็นเนาะ
มันยังเป็น มันจะดีพวก
คันว่าเสียปีข่อยกะทาสาวพรรษาข่อยกะอยู่นางเอ้ยคันว่าคำคาลานคะนิ่งน้องอยู่บ่ลืมน้องเอ้ย โอ้ยนางเอ้ยคันว่าเจ้าเนี่ย เจ้าเนี่ยนะ คันว่าปลูกไว้ไว้กะต้นใหญ่ใบหนานางเอ้ยสาวพี่ยังคอยติดกายเป็นหนูสิ่งหน่อยไปก้อยเอาผู้ทุกเมีย คันนี้นางเนี่ยเป็นคนพี่ยังกะสิตายเป็นสินมียาประสงค์น้องอยู่สุยามตัวละ คันว่าสมงามแก้วให้ใจดีเงาเงาสลาเอ้ยแม่นว่าเจ้านี่ตายเป็นขี้มินอยู่ทั้งหัวผู้โซนใหญ่กะสิน้ำกล คันนี้นางเป็นคนคันว่ายายบ่ได้มานั่งไก่พะวันยายคอยบ่ยอมน้องเอ้ยนางเอ้ยผู้ละปั้นเบ้าสาวแล้วเนาะ ข่อยสิตัดน้ำล้อมท่อมสวนกล้วยเตียบข่อยสิกวาดฝุ่นต้อมท่อมกล้วยน้องงามงามสะเดอแก้วแนวดีๆน้องอีพี ดีสะแก้วพี่ทุนคำมาลำคานะ